มีหลายหลายคนสงสัยว่าที่มาดามบอกว่าห้องน้ำชั้นหนึ่งมีผลเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องการเงินนะคะแต่หลายๆคนก็บอกห้องน้ำชั้นหนึ่งหนูมี3ห้องเลยมีห้องน้ำในห้องนอนมีห้องน้ำในห้องทำงานมีห้องน้ำในนู่นนี่นี่มาดามจะบอกเลยว่าห้องน้ำที่มีผลในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องการกักเก็บทรัพย์จะต้องเป็นห้องน้ำ normal ก็คือเป็นห้องน้ำที่ ทุกๆคนสามารถใช้ได้นะคะไม่ใช่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนไม่ใช่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องทำงานไม่ใช่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องฟิตเนสและไม่ใช่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องใดๆก็แล้วแต่ยกเว้นห้องครัวที่ทุกคนสามารถใช้ได้นะสมมติว่าอยู่ในห้องนอนนั่นหมายความว่าเจ้าของห้องนอนนั้นเป็นคนใช้ห้องน้ำห้องนี้ถูกต้องไหมคะอยู่ในห้องทำงานนั่นหมายความว่าเจ้าของห้องทำงานห้องนี้ เป็นคนใช้ห้องน้ำห้องนี้แต่ห้องครัวเป็นห้องที่ทุกๆคนสามารถใช้ครัวนี้ได้และหมายความว่าทุกๆคนสามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้หรือเป็นห้องน้ำที่อยู่เอกเทศภายในตัวบ้านไม่ได้อยู่ในห้องใดห้องหนึ่งอันนั้นจะเป็นห้องน้ำที่ถูกหลักฮวงจุ้ยและเป็นห้องน้ำที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะเพราะฉะนั้น บ้านของใครก็แล้วแต่ที่มีห้องน้ำชั้นล่างแต่ไม่มีห้องน้ำที่อยู่เป็นเอกเทศของตัวเองนั่นแสดงว่าคุณไม่มีห้องกักเก็บทรัพย์เลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำห้องน้ำอีกหนึ่งห้องเสริมเข้ามาเป็นห้องน้ำที่ไม่ได้อยู่ในห้องใดห้องหนึ่งเป็นห้องน้ำที่อยู่เอกเทศของตัวเองที่ทุกๆคนในบ้านสามารถใช้ได้จะเป็นห้องน้ำที่มีผลเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่กำลังสงสัยและจะพยายามจะปรับเปลี่ยนแก้ไขห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างและเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนไม่ต้องแก้นะคะไม่ต้องแก้แต่ถ้าแก้แล้วถูกต้องดีไหมดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าแก้แล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมาดามบอกเลยว่าไม่ต้องแก้คุณไปแก้ห้องน้ำที่อยู่ภายในตัวบ้านแต่เป็นเอกเทศไม่ได้อยู่ในห้องใดห้องหนึ่งยกเว้นห้องครัวคุณไปแก้ห้องนั้นห้องเดียวเพียงพอแล้วนะคะหรือหลายๆคนบ้านหลังใหญ่แต่มีห้องน้ำหลายๆห้องที่อยู่ชั้นล่างนะคะแต่มีห้องเดียวที่ถูกต้องก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่ถ้าคุณสามารถแก้ไขทุกห้องได้ถูกต้องหมดเลยอันนี้ถือว่าเยี่ยมแต่ถ้าคุณถือว่ามันติดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่สะดวกบ้างไม่สวยบ้างไม่อยากจะแก้ไขบ้างคุณแก้ห้องน้ำห้องหนึ่งห้องใดห้องหนึ่งให้ถูกต้องก็เพียงพอแล้วนะคะแต่ห้องที่มาดามแนะนำอยากให้แก้เลยคือห้องน้ำห้องสุดท้ายของตัวบ้านจะมีประโยชน์มากกว่าห้องที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านสมมุติว่า ห้องน้ำชั้นล่างคุณมีหลายห้องเลย มันมีห้องน้ำโซนด้านหน้าโซนกลางบ้านโซนหลังบ้านนะคะผิดหมดเลยทุกห้องเลยมาดามแนะนำว่าถ้าคุณจะแก้ให้ห้องใดห้องหนึ่งถูกมาดามแนะนำว่าคุณควรจะแก้ห้องน้ำที่อยู่หลังสุดของตัวบ้านนะคะให้เป็นห้องน้ำที่ถูกต้องเอาไว้กักเก็บทรัพย์เพียงห้องเดียวก็เพียงพอแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมีกระเป๋าหลายๆใบอยากจะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะอยากจะเก็บเงินได้เยอะๆก็แก้มันทุกห้องเลยจะถือว่าดีที่สุดนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่เป็นคนทักเข้ามาถามใน inbox เยอะมากก็คือเป็นห้องน้ำที่อยู่ในตัวบ้านจริงแต่ประตูห้องน้ำคุณจะต้องเดินออกจากนอกบ้านแล้วไปเข้าจากภายนอกบ้านอันนี้ไม่มีผลในทางฮวงจุ้ยนะคะห้องน้ำที่อยู่นอกตัวบ้านไม่มีผลในทางฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีห้องน้ำชั้นล่างแต่คุณไปสร้างห้องน้ำอยู่ด้านนอกบ้านอันนี้ไม่มีผลในทางฮวงจุ้ยคุณจะต้องทำห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่อยู่ภายในบริเวณตัวบ้านและอยู่ชั้นล่างและเป็นห้องน้ำที่ไม่อยู่ในห้องใดห้องหนึ่งเลย จะเป็นห้องน้ำที่ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะมาดามอยากจะให้ ทำให้ถูกต้องนะแล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายเลยก็คือสำหรับใครที่มาดามไปดูบ้านมานะคะแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยผิดเราไม่อยากจะทุบไม่อยากจะเปลี่ยนประตูไม่อยากจะรื้อไม่อยากจะอะไรก็แล้วแต่แล้วด้านหลังของคุณเนี่ยมีพื้นที่เพราะคุณจะต่อเติมครัวหนักอยู่แล้วมาดามก็เลยแนะนำว่าคุณให้ทำห้องน้ำอีกหนึ่งห้องด้านหลังหรือใครที่ฟังมาแล้วคิดว่าห้องน้ำในบ้านของฉันเนี่ยผิดแล้วไม่สามารถแก้ไขได้แต่บริเวณด้านหลังของบ้านเราเนี่ยสามารถทำห้องน้ำอีกหนึ่งห้องได้นะคะมาดามแนะนำว่าคุณควรจะทำห้องน้ำหนึ่งห้องด้านหลังสุดของตัวบ้านแล้วก็ต้องอยู่ในภายในบริเวณบ้านของคุณด้วยนะ สิ่งที่คุณจะต้องมีเลยในห้องน้ำห้องนั้นก็คือชักโครกนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ทำห้องน้ำเพิ่มคุณจะต้องมีชักโครกแค่ สิ่งเดียวเท่านั้นเพียงพอเพราะฉะนั้นใครที่มีห้องน้ำชั้นล่างแต่ไม่มีชักโครกเป็นห้องอาบน้ำไม่มีผลในทางฮวงจุ้ยนะคะห้องน้ำจะต้องมีชักโครกด้วยในห้องนั้นจะถือว่ามีผลในทางฮวงจุ้ยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังต่อเติมห้องน้ำให้ถูกหลักฮวงจุ้ยเพื่อกักเก็บทรัพย์ห้องน้ำนั้นจะต้องมีชักโครก แค่อันเดียวก็เพียงพอแล้วและห้องน้ำนี้จะต้องเป็นห้องน้ำที่ใช้ได้จริงๆบางคนถามว่ามาดามทำเป็นห้องน้ำหลอกได้ไหมคะทำเป็นชักโครกหลอกได้ไหมคะ อะไรก็แล้วแต่ไม่ได้นะคะจะต้องเป็นห้องน้ำที่คุณต้องใช้ได้จริงๆชักโครกต้องใช้ได้จริงๆคุณต้องนั่งใช้ได้จริงๆถึงจะมีผลในทางฮวงจุ้ยมาดามเข้าใจเลยว่าทุกๆวันนี้ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรก็แล้วแต่ข้าวของแพงมากทุกๆคนก็อยากจะมีเงินเก็บอยากจะสร้างฐานชีวิตของตัวเองให้มั่นคงเพราะฉะนั้นการเก็บทรัพย์การเก็บเงินเป็นอะไรที่สำคัญม มากๆห้องน้ำเป็นจุดสำคัญในบ้านที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องการกักเก็บทรัพย์เพราะฉะนั้นต้องทำให้ถูกต้องนะคะสำหรับห้องน้ำชั้นบนถ้าผิดนะคะ มีแก้ไขแค่จุดเดียวเท่านั้นก็คือเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนแล้วอยู่ติดกับห้องนอนเลยมาดามแนะนำว่าให้ปิดผ้าม่านซะหรือห้องน้ำที่ประตูห้องน้ำหันออกไปทางหน้าบ้านแล้วไม่ได้อยู่ในห้องนอนหรืออยู่ในห้องนอนก็ตามแต่มาดามแนะนำว่าควรจะปิดผ้าม่านซะนะคะเพราะว่าประตูห้องน้ำหันออกไปทางหน้าบ้านเนี่ยมันผิดอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะอยู่ชั้น2ก็ตามแต่ว่าไม่ต้องย้ายประตูให้หันข้างนะคะสำหรับห้องน้ำที่อยู่ชั้นบนเท่านั้นนะคะ ประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านแล้วอยู่ชั้น2ชั้น3อยู่ชั้นบนถัดจากชั้น1ขึ้นไปไม่ต้องแก้ให้ประตูหันข้างแต่ให้คุณปิดผ้าม่านบริเวณประตูหน้าห้องน้ำเท่านั้นนะคะแก้ง่ายๆแก้แค่นี้ก็จะทำให้คุณมีทรัพย์เก็บแล้วไม่ต้องตกใจโอ้โหมาดามแก้ห้องน้ำมันยากเนาะไหนจะติดเรื่องท่อไหนจะติดเรื่องบ่อบำบัดไหนจะติดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ห้องน้ำชั้นบนไม่ต้องแก้ไขมีธรณีก็ไม่ต้องเอาออกพื้นเสมอกันก็ไม่เป็นไรนะคะแก้ตามที่มาดามแนะนำนะคะ